ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือก่อนปลูก FUE ของพี่นิติธรนะคะ นี่ก่อนปลูกนะ ก่อนปลูกแล้วก็หลังปลูก นะคะ หลังปลูกเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครบประมาณ 4-5 เดือนแล้ว ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ผมของพี่นิติธรก็เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ครบประมาณ 4-5 เดือนแล้วเนาะ อันนี้เข้าเดือนที่ 5 นะคะ
ใช่ครับ
ก็ตอนแรกๆมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะพี่นิติธร
ก็กินยาแล้วก็ ใส่ยาด้วยบำรุงเส้นผมแล้วก็ ช่วง1 ถึง 2 เดือนแรกอะครับผมจะร่วงเกือบหมดเลยครับ แล้วพอก็เข้าเดือนที่3เดือนที่4เนี่ยผมก็ขึ้นมา
ก็จะเริ่มเห็นได้ชัดว่าผมเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
โอเค นี่ก็คือก่อนที่พี่เขาจะเริ่มปลูกนะคะ
ก่อนค่ะ
ก่อนปลูกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ จะเข้า5 เดือนนะคะ ของพี่นิติธรนะ เส้นผมก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ จะขึ้นเต็มที่คือ1 ปีนะคะ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วเนาะ ท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาสถานที่ปลูกผมอยู่นะคะ ก็เข้ามาได้นะ หรือทักเข้ามาในแชทก็ได้นะคะ ทางเพจ เนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ พี่นิติธร
ครับ ครับ
ค่ะยังไงก็ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณนะคะ